สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลง
สวัสดีค่ะ
จีบได้แฟนตายแล้วครับ คอยฟังให้ดีครับ จีบได้แฟนฉันตายแล้ว เข้าไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบไปตามสบาย ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน หลังจากจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ช่วงวันนี้วันหนาวดีเราคือเวลาทอง ไม่ต้องมองย่องอย่างยอกาดทอง แล้วไป
จ้า
จีบได้แฟนจะตายแล้ว เข้าไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์แล้ว จีบไปตามสบาย ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน หลังจากจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง จบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ